สกาดิ เธอเป็นสมาชิกกลุ่ม abyssal hunter สังกัดอยู่หน่วยที่ สาม ที่มีอัลเปนุสเป็นผู้นำ abyssal hunter เป็นกลุ่มคนที่ถูกดัดแปลงจนมีพละกำลังร่างกายแข็งแกร่งกว่าคนทั่วไป ถึงอย่างนั้น สกาดิก็เรียกได้ว่าตัวเธอนั้นมีพละกำลังมหาศาลกว่า abyssal hunter คนอื่นๆมาก หลังจากสงครามกับซีบอน สกาดินั้นรอดชีวิตมาได้ เธอได้มาทำงานเป็นนักล่าเงินรางวัลช่วงหนึ่ง จนได้รับฉายาในวงการว่าหายนะที่เดินได้ ตัวเธอนั้นได้รับความเชื่อใจจากอัลเปนุส และเธอเองก็เชื่อใจเขามากเช่นกัน สกาดิเคยบอกเล่าเรื่องราวในอดีตของเธอให้ฟังว่า สิ่งที่กัปตันพูดนั้นถูกเสมอ เขาสามารถนำทางเรายังสนามรบที่ซับซ้อน และพาเรากลับมาได้ทุกครั้ง เขาจะอธิบายแผนการรบอย่างละเอียดให้ทุกคนฟัง แต่สำหรับฉัน เขาจะบอกแค่ว่าเขาเชื่อใจในตัวฉัน เขาเชื่อว่าฉันสามารถทำภารกิจให้สำเร็จได้ แม้ว่าฉันจะไม่สามารถจดจำกลยุทธ์ที่ซับซ้อนเหล่านั้นได้ก็ตาม หรือจากบทสนทนาที่เราได้พูดคุยกับอัลเปนุส อัลเปนุส คุณไม่ไว้ใจเหล่า hunter เหรอ ตรงข้ามเลยล่ะด็อกเตอร์ ข้าเชื่อใจในตัวพวกเขา แต่ข้าก็รู้จักพวกเขาดีเช่นกัน สกาดินั้นเธอทำอะไรก่อนคิดเสมอ จากตัวอย่างบทสนทนาที่กล่าวมาข้างต้น ทำให้เราสรุปได้ว่า สกาดิ เธอโง่นี่